สวัสดีครับทุกคนนะพบเกมเซลดาภาคที่ 2 กันนะฮะกับคลิปทำ quest นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านของริโตะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำ quest กัน ไอ้ quest นี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าเราจะต้องคุยกับ AI ที่เป็นนกอะเผ่าริโตะนะครับ3ตัวก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่า quest ผมอะมันขึ้นมาแล้วผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ผมมีเคยคุยหรือเปล่านะครับมันจะมีพวกเนี่ยพวก AI ที่ว่าเป็นเผ่าริโตะยืนแถวๆนี้แหละ3ตัวนะฮะประมาณนั้นนะครับเป็นเด็กๆนะถ้า quest ยังไม่เปิดก็ลองวิ่งหาดูกันแล้วกันนะมันอยู่แถวๆประตูทางเข้า โอเคอ่ะเดี๋ยวเราคุยกับมันเลย
はい。
เกงกิ นากะคาระโอเคเหมือนกินอิ่มแล้วนะ พูดถึงอาหารนะฮะ
うん。
จะเมื่อกี้ไงเมื่อกี้มันพูดอยู่ อาตาชิโอโยกิ ฉันอะว่ายน้ำไม่เก่งซากานะก็เลยจับปลาไม่ได้มัว อ๋อมันบอกว่าที่ตรงประตูทางเข้าของหมู่บ้านน่ะมันมีปลาอยู่นะฮะมีบ่อปลา
うん。
อ๋อโอเคพูดถึงปลาที่จะเอามาทำกับข้าวครับ โอเคเหมือนผมเพิ่งไปจับมา <laughs> これは人生เอ๊ะนี่มันกลิ่นปลาสดนี่กลิ่นของสดโอเคคือมันต้องการปลานะฮะ ก็ปลาที่เราจะใช้แบบนึงนะการบาริ ปลาตัวนั้นก็คือ แบบนึงเดี๋ยวผมเปิดก่อน ผมเพิ่งไปเก็บมา การบาริ อันนี้ปะไม่ใช่ การบาริตัวนี้แหละนี่ตัวนี้นะฮะมันต้องการปลาตัวนี้นะครับก็ปลาตัวนี้มันจะอยู่ที่ทางเข้า ก่อนที่เราจะมาขึ้นมาข้างบนเนี่ยแหละนะครับลองวิ่งไปดูนะมันจะมีบ่อน้ำแล้วก็ให้เราไปเก็บมาอ่ะโอเคเอาไป อ่ะ
おお。
โอเคได้แล้ว
ああ。
พี่ใจดีจังเลยนะมันก็เลยให้อาหารตอบแทนมานะฮะ
うわあ。
โอเคก็ผ่านไปแล้วนะฮะ quest นี้อาหารที่ให้มาเมื่อกี้นี้ เนี่ย เอ้ากดผิดอันไหนวะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่มพลังโจมตีธาตุสายน้ำแข็ง เอามีเคยมีแล้วด้วยนะอ่ะ เนี่ยลองดูเมนู อ๋อใช้อันนี้เหรอ แล้วนี้เหมือนกันป่ะ กด Y โอเคมันก็ให้นี้มานะโอเคครับก็ผ่านไปอีกหนึ่ง quest ครับทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะ สวัสดีครับบ๊ายบายเนี่ยมันเดินนะเห็นนะ เนี่ยมันจะมีพวกเนี้ยเดินอยู่ <laughs> ลองหาดูนะถ้า quest ไม่มาโอเคแล้วเจอกัน